งานกรรมาธิการทหารเนี่ยอาทิตย์หน้ามีอะไรเด็ดๆมั่งครับไฮไลท์อาทิตย์หน้ามีอะไรไหมขอโฆษณางานกรรมาธิการก่อนเลยแล้วกันบิ๊กแมตช์อาทิตย์หน้าคืออะไร
ครับก็ ผมคิดอย่างนี้ครับผมก็ยังเรายังตามเรื่องเรือดำน้ำต่อนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ทำหนังสือไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วคราวนี้การทำหนังสือในรอบนี้เนี่ย
อืม
เรา ทำถึงทั้งผบ.ทร.นะครับแล้วก็ถึงทางคุณสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย แล้วก็ทำเนี่ยก็คงไม่ใช่แค่นัดหมายอย่างเดียวนะครับเราทำไว้3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยเรามี8คำถามเลยแล้วก็ซึ่งเราก็แจ้งไปว่าถ้าเกิดกองทัพเรือเนี่ยหรือว่าทางกลาโหมเนี่ยไม่สะดวกที่จะมา
ครับ
อย่างน้อยให้ส่งเอกสาร มาทั้ง8เรื่องนี้ก่อนนะครับซึ่งก็ตามดูในเพจผมได้ เรื่องที่ 2เรื่องนี้ยังไงก็ตามเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ
อืม
ยังไงเนี่ยแต่ผมก็เข้าใจว่ากองทัพเรือหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ว่าง ถ้ายังไม่ว่างมาเนี่ยก็ช่วยบอกทีว่าจะว่างเมื่อไหร่ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนข้าราชการที่ทำหนังสือตอบไปตอบ มานะครับนะก็เป็นประการที่2นะครับประการ
ครับ
ที่3ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมก็ย้ำไปหลายครั้งแล้วว่าสัญญาการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเป็นสัญญา G2G นะครับตามมาตรา 178 แห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย จะต้องขอความเห็นชอบนะครับจากรัฐสภาและนี่มีการ แก้รายละเอียดสัญญาอย่างมีนัยสำคัญนะ จะอย่างไรก็ตามเนี่ยจะช้าจะเร็วก็ต้องเปิดเผยนะครับแล้วนี่มันผ่านมาตั้งแต่ปี 58 จนถึงปี 66 8 ปีแล้ว
อืม
มันไม่ชัดเจนได้ยังไงผมคิดว่า ผมยอมรับว่าต้องมีเวลาในการเตรียมเอกสาร แต่จะบอกว่าไม่ชัดเจนแล้วต้องใช้เวลาเป็นแรมเดือนเนี่ยนะครับในการเตรียมผมว่าประชาชนก็จะเพิ่มความสงสัย
ครับ
แล้วก็จะคิดในแง่ร้าย
อืม
นะครับซึ่งกระทบกระเทือนภาพลักษณ์ของกองทัพเรือมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งไม่เป็นผลดีนี่ก็คือ เป็นท่าทีของผมอย่างกัลยาณมิตรนะครับ
อืมอืมอืม เรื่องของรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยนะครับถ้าให้คุณวิโรจน์ช่วยประเมินเนี่ยตกลงตอนนี้เนี่ยรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยเอาพูดแบบชาวบ้านเนี่ยใครใหญ่กว่ากันเพราะว่า พอมีเรื่องของการยุบกอรมนเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่ารัฐบาลไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมน เรื่องของเรือดำน้ำพรรคเพื่อไทยเคยบอกว่าจะมีการแก้สัญญาเรือดำน้ำ ประเทศไทยวันนี้เนี่ยระหว่างรัฐบาลกับกองทัพเนี่ย ตกลงตอนนี้ใครใหญ่กว่ากัน
ก็ ต้องตั้งประเด็นคำถามกลับก่อนว่าณวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับกับบทบาทระหว่างของเพื่อไทยกับกองทัพเนี่ยนะครับ คำถามก่อนฮะ
อืม
การตัดสินใจในเรื่องอื่นเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีอิทธิพลพอสมควรนะถูกไหม เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณถูกไหมฮะ แต่ในเรื่องกองทัพเนี่ยเรารู้สึกไหมครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆเนี่ย ค่อนข้างให้ อิสระในการตัดสินใจกับเพื่อไทยนะ ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็การตัดสินใจจะออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังเนี่ยล้วนไม่มีผลกระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาลเลยดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าในเรื่องของการทหารเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่เหมือนกับเรื่องของนโยบาย ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าใช่ไหมอันนั้นก็ต้อง ไปหารือกับทางคุณอนุทินถูกไหมครับใช่ไหมฮะ นะแต่ว่าหรือเรื่องของกระทรวงเกษตรเองก็อาจจะต้องไปหารือกับทางคุณธรรมนัสซึ่งต่างพรรคกันถูกไหม แต่กระทรวงกลาโหมเนี่ย
ครับ
คืออำนาจเต็มเลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย การที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยผมเรียกว่าไม่ได้ทำตามคำพูดนะครับ นะ อย่างเนี้ยผมว่าพรรคเพื่อไทยไม่รู้เหรอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคยเซ็น
อืม
MOU ฉบับที่2กับ ก้าวไกลในตอนร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่ตอนนั้นเราถอยในเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรถูกไหมครับ ตอนนั้นก็มีของการยกเลิกกรมน
ครับ
นะครับแล้วรวมทั้งการปฏิรูปกองทัพต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นผลดีต่อ พรรคเพื่อไทยทั้งสิ้นจะได้ ทำให้ทหารเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนถูกไหมฮะแล้วก็
อืม
ประเทศชาติก็จะได้ปลอดจากการรัฐประหารซึ่งแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วแต่ว่าการยุบ หรือการเปลี่ยนบทบาทเนี่ยของกรมนเนี่ยล้วนเป็นผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองและต่อพรรคเพื่อไทยเองทั้งสิ้น และการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย กลืนน้ำลายตัวเองผมพูดตรงๆแล้วกันเนาะเพราะพรรคเพื่อไทยก็เคยวิพากษ์วิจารณ์กรมน อย่างเผ็ดร้อนมาโดยตลอดกรณีเรือดำน้ำคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร ผมว่าทุกคนก็รู้จักกันนะคุณโจ้เนาะก็ เคยกล่าวหากระทั่งว่าเป็น G2G เกด้วยซ้ำไปกองทัพเรือฟ้องด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
นะเรียกว่าเผ็ดร้อนมากนะครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนอ่ะ ถูกไหมครับ
อืม
คือต้องยอมรับว่าประชาชนก็เสื่อม ศรัทธาต่อพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยคำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เพื่อไทยไม่รู้หรอกครับผมว่าเพื่อไทยรู้
อืม
แต่เขายอม
อืม
แสดงว่าณวันนี้
ทำไมถึง ยอม
ก็แสดงว่าเขาไม่ได้มีอำนาจเต็มในการเป็นรัฐบาล
อืม
เพราะณวันนี้เนี่ย เขาเองก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคือจะเรียกว่าเป็นลูกน้องของกองทัพก็คงจะไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าการบริหาร กองทัพหรือการบริหารกระทรวงกลาโหมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร บทบาทที่คือเขาไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ
อืม
เขาไม่ใช่ตัวจริงอ่ะดังนั้นการตัดสินใจอะไรคุณสุทินไม่ใช่ decision maker ไม่ใช่คนตัดสินใจแม้แต่คุณเศรษฐาก็ไม่ใช่คนตัดสินใจ
อืม
จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับกองทัพมันจะมี บางคนในกองทัพที่ตัดสินใจ แล้วก็บอกให้คุณสุทินว่าต้องมีท่าทีแบบนี้
อืม
คุณเศรษฐาต้องมีท่าทีแบบนี้ ต่อให้ประชาชนทวงถามว่าพรรคเพื่อไทยเคยพูดถึงกรมนอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมวันนี้ถึงเปลี่ยนท่าทีอย่างนั้นอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยก็ถูกบังคับให้ต้องกลืนเลือด ต้องประชาชนประณามวิพากษ์วิจารณ์
อืม
โดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้ต้องกลายเป็นคนโกหกพกลมไปเรื่อยในเรื่องของความมั่นคง
อืม ครับอืมอืม
แสดงว่าวันนี้ก็คือเขาไม่ได้มีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการรัฐบาลในการบริหารจัดการกองทัพแล้วนะครับ
แปลว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยการแก้ปัญหาต่างๆของกองทัพซึ่งต้องยอมรับว่า9ปีที่ผ่านมากองทัพมีปัญหาเยอะนะครับความเป็นรัฐซ้อนรัฐงบประมาณทหารที่เพิ่มขึ้นสูงผิดปกติงบประมาณการจัดซื้ออาวุธหรือการลดกำลังพลเนี่ยถ้าให้คุณวิโรจน์ประเมินเนี่ยเราจะเห็นการปฏิรูปกองทัพในยุคพรรคเพื่อไทยไหมเอาตั้งแต่เรื่องง่ายๆเรื่องลดจำนวนทหารเกณฑ์หรือเลิกเกณฑ์ทหารหรือว่าเรื่องใหญ่ๆอย่างลดงบประมาณซื้ออาวุธเนี่ยทั้งหมดนี้มันมีอะไรไหมที่จะเกิดในยุคพรรคเพื่อไทยคุมกลาโหมหรือว่า
ผมว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
มันไม่มี
เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆคือพรรคเพื่อไทยเขารู้ดีครับว่าเขาจะถูกประณามในฐานะเป็นพรรคตบัดสัตว์ต่อไปไม่ได้แล้วถูกไหม แต่ว่า เขาก็จะทำแบบกระจิบกระจ้อยอ่ะ นะครับไม่ใช่แค่เรื่องนะครับแต่ทำกระจิบกระจ้อยแบบว่าขอให้ได้ทำอ่ะ
อ่า
แม้ว่าจะทำแล้วมันไม่ได้มีผลลัพธ์หรือมี impact
อืม
มากอย่างที่ควรจะเป็นก็ตามอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายถูกไหม
อืมอืม
เขาก็ทำไงกับสายสีแดงสายสีม่วงซึ่ง คนนั่งไม่ได้เยอะแต่ประชาชนก็ไม่เชื่อหรอกว่าสุดท้ายแล้วทุกสายทุกสีทุกเส้นมันจะ20
อืม
บาทตลอดสายถูกไหม เพราะว่าสายที่คนเยอะที่สุดคือสายสีเขียวถูกไหมแล้วผมเข้าใจว่าตอนนี้อย่างส่วนต่อขยายของสายสีเขียวก็น่าจะ
อา ครับ
เก็บค่าโดยสารแล้วใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมครับครับ
ใช่ไหม หรือว่าถ้ายังหรือน่าจะเก็บแล้วนะครับหรือถ้ายังไม่เก็บก็มีแผนที่จะเก็บนะครับ
อืมอืมอืม
คราวนี้ มันทำให้ประชาชนก็รู้ว่ามันไม่ว้าวอ่ะหรือกรณีลดค่าไฟเนี่ย
อืม
คุณก็ไม่ได้ไปแก้โครงสร้างปัญหาของค่าไฟที่ไม่เป็นธรรมถูกไหมแต่คุณเอาเงินภาษีไปอุดถูกป่ะซึ่งในระยะยาวปัญหามันก็ไม่ได้ถูกแก้ถูกไหม
อืม อืม อืมอืม
คราวนี้ เหมือนกับว่า สักแต่ว่าทำอ่ะนะครับหรือผมว่าดิจิตอลวอลเล็ตแต่เดิมที่เคยประกาศไว้ซะยิ่งใหญ่ว่า
อืม
560,000 ล้านแจกตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนณวันนี้ก็ต้องมีเกณฑ์พิสูจน์ความจนอะไรออกมาเต็มไปหมดแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนคือขอสุดท้ายคงมีแต่ทำแบบขอให้ได้ทำ
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้มีแพ็กใดๆเพื่อแก้ปมว่าตัวเองไม่ได้ตบัดสัตว์นะครับนะตัวเองบอกว่า
อืม อืม
สมมุติเอาง่ายๆนะบอกว่า จะตักบาตรนะอย่างน้อยก็ตักบาตรข้าวหนึ่งทัพพีไงแต่พระรูปนั้นจะพอฉันหรือเปล่า
<chuckles>
เขาไม่สนใจละถูกไหม อย่างนั้นกระทรวงกลาโหมก็เหมือนกันครับทุกอย่างเนี่ยบอกว่าจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารสุดท้ายก็ทำกระจิบกระจอยถูกไหม
อืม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 
ที่รูปกองทัพก็คงจะทำไปแบบทีละเรื่องทีละเรื่องและอยู่ในสภาพที่จะทำอะไร จะต้องไปขออนุญาต ผมเรียกว่ากลุ่มผลประโยชน์ในกองทัพ
อืม อืม อืมอืม
ว่ากลุ่มผลประโยชน์ในกองทัพจะอนุญาต ให้คุณสุทินหรือคุณเศรษฐาทำหรือไม่ ถ้าทำไม่ได้คุณเศรษฐากับคุณสุทินก็คงจะ
อืม
เข้าไปกระมิดกระเมียนว่าขอทำอย่างนั้นขอทำอย่างนี้ ในลักษณะเหมือนกับ CEO ที่ไปขอ บอร์ด ในการทำโครงการอะไรบางอย่าง
อืม
ไม่ได้อยู่ในฐานะบอร์ดที่สั่งนโยบายมาที่ CEO ถูกไหม
อืมอืมอืม
ภาพจะเป็นแบบนั้นเหมือนกับยกเลิกการเกณฑ์ทหารสุดท้ายก็ จะทำแบบลูกผีลูกคนน่ะใช่ไหมคือทำเพื่อไม่ให้ประชาชนด่าแต่ว่ามันไปไม่ถึงจุด
อืม
ผมเรียกว่าตอนนี้อาการของพรรคเพื่อไทยคือกินพาราครึ่งเม็ด
แปลว่าอะไรครับ
ถ้าจะ หายปวดหัวต้องกินพาราเซตามอล2เม็ด แต่สุดท้ายคือจะไม่กินก็ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนคนอื่นเขาด่าก็เลยเลือกที่จะกินแค่ครึ่งเม็ดในทุกเรื่องซึ่งสุดท้าย
อ่า ครับ
ก็เสียแต่เงินภาษีเสียแต่เรี่ยวแต่แรงแต่ไม่ได้มี ประโยชน์ผลโทษที่มีนัยสำคัญต่อประชาชนออกมา
อืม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 
กองทัพก็คงเหมือนกัน
ครับครับ
ผมว่ากรมนเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยก็คงไปขอร้องแหละไปนำเสนอแหละผลประโยชน์ในกองทัพพิจารณา
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับอนุญาตก็เหมือนเอาไม่ได้ง่ายนะก็ paper หรือรายงานขออนุญาตของคุณสุทินเนี่ยพอส่งไปถึงเขาก็ โยนคืนกลับมาโยนใส่ตัวคุณสุทินกลับมา
ครับ
แล้วคุณสุทินก็ กลับก็ทำได้แค่เก็บเอกสารที่ตกอยู่บนพื้นอ่ะ
อืม
แล้วก็ปัดฝุ่นที่สูทแล้วก็โค้งคำนับแล้วก็เดินไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำข้อเสนอใหม่มาเสนอนะครับอย่างเงี้ย
อืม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 คุณวิโรจน์คิดว่ามันถึงขั้นอะอย่างคุณกัณวีร์พรรคเป็นธรรมแกบอกเลยว่าไอการที่กอรมนมันไม่มีการยุบหรือยุบไม่ได้เนี่ยมันเท่ากับว่าทหารยังชักใยการเมืองอยู่ สถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ยังพูดขนาดนั้นได้ไหมว่าทหารยังชักใยการ
เวลาพูดคำว่าผมเห็นต่างจากคุณกนวีนิดหนึ่งเวลาเราพูดคำว่าทหารเนี่ยเราต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าทหารด้วยกันหลายคนก็เห็นด้วยกับการที่จะยุบ นะครับหรือยกเลิกกรมนนะ
อืม
ผมเรียกว่า
อืม
แสดงว่าในกองทัพมีกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากการมีกรมนมากกว่า
อ่า อืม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 
คือเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทหารและกองทัพนะคือหลังๆพอผมมาทำงานด้าน
ครับ
กรรมาธิการการทหารผมเข้าใจนะครับทหารมากขึ้นแล้วเราคงเหมารวมไม่ได้
อืม
นะครับเพราะผมก็
อืม
มีทหารอยู่จำนวนไม่น้อยเลยล่ะที่ไม่เห็นว่ากรมนจะมีบทบาท ที่มีนัยสำคัญในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงได้เพราะว่าก็มีสภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่แล้วในการทำเรื่องของการประสานงานในเรื่องของความมั่นคงในมิติอื่นๆถูกไหม
โอ้ ครับ อืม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 
เอาง่ายๆนะ ตอนนี้ผมว่าหรือความมั่นคงทางการทหารนะวันนี้ผมว่าทางกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบกเขาก็กำลังจะประชุมด้วยกันว่าจะทำยังไงให้มีสมุดปกขาวรวม
ครับ ครับ
เพราะสมุดปกคือยุทธศาสตร์ในการพัฒนากองทัพใช่ไหมทัพเรือเขาก็มีของเขาท
อืมอืมัอืม
พอากาศก็มีของเขา ทัพบกก็มีของเขาแต่ปรากฏว่าเขาไม่เคยมาสังเคราะห์รวมกันว่าเพื่อให้ยุทธศาสตร์ของสามเหล่าทัพมันไปในทางเดียวกัน
อืมอืมอืม
แต่เขาก็มีวิธีซึ่งไม่เห็นจำเป็นต้องมีกรมนเลย
ครับอ๋อแสดงว่าในกองทัพที่มีทหารที่คิดว่ากอรมนไม่จำเป็นเนี่ยก็มีเหมือนกัน
มี
โอ้อืมอืมอืม
คือมันเป็นเรื่องเอาง่ายๆคุณคิดว่าการทำงานที่ผ่านมา10 กว่าปีสมมติเราเกิดเราพูดถึงเรื่องของ ผมขอโต้แย้งตรรกะวิธีคิดแบบนี้ที่บอกว่าถ้ายุบเลิกกอรมนไปเนี่ยเดี๋ยวปัญหาชายแดนภาคใต้จะลุกลามขึ้นมา
ครับ
แต่ชอบดราม่าแบบนี้เนาะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งแยกดินดงดินแดนเนาะนะครับผมตั้งคำถามนี้ครับว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาเกือบ20 ปีเนี่ยกับการมีกรมนเนี่ย ถ้ามองว่ากรมนเป็นยาแขนงหนึ่งนะ คุณกินยาคุณเป็น สมมุติว่าเราเปรียบเทียบปัญหาชายแดนภาคใต้เป็นโรคหนึ่งแล้วกัน นะครับ แล้วปรากฏว่าคุณกินยาขนาดหนึ่งเสียค่ายาไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะนะครับ เป็นแสนแสนล้านมึงถูกไหมครับ ผ่านมา10 กว่าปีแล้วโรคมันยังไม่หายอ่ะเหมือนถูกเลี้ยงไข้ อาการดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่หายอ่ะ คุณคิดว่าคุณจะกินยาตัวนั้นต่อไปอ่ะ
อืมอืม
หรือถ้ามองกรมนเป็นเหมือนกับ อาจารย์หมอผีคนหนึ่งที่ต้องมาถอนของแล้วกันสมมติ10 กว่าปีคุณเอาเงินค่าครูไปยกให้กับ
<chuckles>
หมอผีคนนี้มากี่เท่าไหร่แล้วผ่านมา19 ปี ของถอนไม่เคยหมดอ่ะอ้วกออกมากี่ทีก็มีเส้นผมออกมาอยู่วันนึงข้ามอ่ะคุณไม่เคยฉุกคิดเหรอเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ของคุณใส่แล้วมันเป็นการเล่นกลที่จะเอาเงินค่าครูเราหรือเปล่าถูกปะ
อืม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 
คุณควรจะต้องไปหาหมอแบบแผนปัจจุบันหรือเปล่าถูกไหมหรือคุณจะจอมให้ไอ้หมอผีคนนี้หลอกสตุ้งสตางเอาของเอาไข่มาถูนู่นถูนี่แล้วก็ เสกมายากลว่ามีเส้นผมมีกระดูกอะไรมีเศษดินเจ็ดป่าช้าอะไรออกมาอย่างนั้นเหรอ ผมว่าเราลองเรื่องนี้ มานานแล้ว นะครับ
อืม
และผมเชื่อด้วยนะถ้าเกิดมีการ ยุบเลิกกรมน จริงๆนะในช่วงแรกๆนะ จะมีการก่อวอร์ดมีการสร้างสถานการณ์เพื่อแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยเห็นไหมพอเลิกปุ๊บเป็นเลย ผมมั่นใจนะถ้ารัฐบาลกล้าหาญพอนะผมจะตั้งหน่วยเลยควรจะตั้งหน่วยเลยการข่าวให้ดีๆเลยแล้วจับคอลากคอยพวกนี้ออกมา ไอ้พวกสร้างสถานการณ์เนี่ยนะครับณวันนี้ เวลาเราพูดถึงยุบกรมนหรือเลิกกรมนหรือเปลี่ยนบทบาทกรมน ผมว่าเราควรจะต้องถามคนในพื้นที่ เป็นลำดับแรก คนในพื้นที่เขารู้สึกยังไง ถูกไหมบทบาทกับกรมนที่ผ่านมาเป็นยังไงผมไม่พูดชื่อนี้ไม่ได้ ก็คือคุณอับดุลเลาะห์อีซอมูซอ ที่หลังจากที่เขาถูกจับไปที่อยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหารก็ต้องหามออกมาจนกระทั่งสุดท้ายต้องเสียชีวิตถูกไหมครับเข้าใจว่าขาดหายใจ
อ่า ครับ อืม
วันนี้ผมตั้งคำถามถ้าผมจำชื่อไม่ผิดคือภรรยาเขาคุณสุมัยยะเนี่ย เคยสัญญาว่าจะดูแลเรื่องของการเรียนของลูกเขาดูแลเรื่องอาชีพของคุณ สุมัยยะภรรยาของคุณอับดุลรออีซอมูซอ วันนี้ ผลลัพธ์ ที่ไม่ดีที่คุณก่อที่คุณมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
ได้แสดงความรับผิดชอบหรือยัง
ครับ อืมอืมอืม คุณวิโรจน์คิดว่าถ้าไม่มีกอรมนเนี่ยปัญหาสามจังหวัดจะรุนแรงขึ้นไหมเพราะว่าฝั่งกองทัพหรือฝั่งรัฐบาลเขาก็จะชอบพูดแบบนี้ว่าโอ๊ยถ้าไม่มีกอรมนเนี่ยเดี๋ยวแบ่งยุ่งแบ่งแยกดินแดงเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะครับถ้าไม่มีกอรมนเนี่ยโอ้โหประเทศไทยสามจังหวัดไปแน่เนี่ยมันก็จะมีคนสร้างวาทกรรมแบบนี้ขึ้นมา
ขอโทษนะครับ เราไม่มีกรมนเนี่ยเราไม่ได้หมายว่า เราไม่มีแม่ทัพภาค 4นะครับ
<laughs> เออจริง
เราไม่ได้ถอนทหารนะครับ คืออย่างนี้ครับ
เออ
ไอ้คนที่สร้างวาทกรรมแบบนี้อย่าผมบอกตรงนะฮะ
เออ
อย่าสร้างวาทกรรมผิดๆการไม่มีกรมนเพราะกรมนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทับซ้อนกับตำรวจ
เออ อืม
เราไม่ได้ถอนตำรวจนะครับ
อืมอืม
เราไม่ได้ถอนกำลังทหารนะครับเราไม่ได้ปลดแม่ทัพภาค 4เราไม่ได้ปลดนะครับผู้การนะครับถูกไหมครับ
อืม
ถูกไหมเรายังมีทหารเรายังมีตำรวจครับแต่ทั้งทหารและตำรวจเขาก็มีโปรโตคอลของเขาครับ เขาก็มีมาตรการในการทำงานของเขาที่เปิดเผยโปร่งใสครับ
อืม อืม
ที่ผ่านมางบมหาศาลปีหนึ่งบางปีแสนล้าน
อืม
บางปี บางปีใช้เป็นแสนล้าน
อืม
บางปีหมื่นล้านบางปี 7,000 8,000 ล้านแล้วแต่ จำนวนไม่น้อยเป็นงบลับไปทำอะไรก็ไม่รู้ลึกลับดำมืด
อืม
แล้วที่ผ่านมา ตีความคำว่าความมั่นคงอย่างกว้าง
อืม
จนไปคุกคามสิทธิเสรีภาพเห็นอะไรที่เป็นความร่วมสมัยเป็นเทรนด์แห่งความร่วมสมัยคุณมองเป็นเรื่องของปัญหาความมั่นคงไปหมดผมเพิ่งทราบว่าไอ้เรื่องอาลัวที่เป็นพระเครื่องเนี่ย ก็ถูกตีฟูด้วยไอ้กอรมนนี่แหละ
อืม
คือสุดท้ายแล้วนะ
ครับ อืม
การกรมน mindset และวิธีกรอบความคิดของเขานะทุกอย่างที่เป็นการวิวัฒนาการทางสังคมนะตีความเป็นในทางลบไปหมด และการมีอยู่ขององค์กรแบบนี้แหละคุณเข้าใจยังว่าทำไมซอฟต์พาวเวอร์เรา
อืม
มันเลยกลายเป็นเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมอ่ะแต่เราไม่สามารถขายอำนาจอ่อน และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อะ ก็เพราะไอ้หน่วยงานนี้แหละ เห็นการเปลี่ยนแปลงร่วมสมัยสักหน่อย เห็นอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงวิวัฒน์ทางสังคมแล้วมันทำเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้สักหน่อยเห็นเทรนด์อย่างนี้สักหน่อยตีความเป็นความมั่นคงเข้าไปแทรกแซง เข้าไปบ่อนทำลายและนี่ผมพูดนี่ผมในปีประมาณปี62ผมจับได้คาสภาจำได้ไหม จากรายงานคณะอนุกรรมาธิการชัดเจนเลยว่ามีการสนับสนุนงบประมาณให้กับไอ้เว็บไซต์ที่ชื่อ
อืม
Puloni Blogspot แล้วคุณเข้าไปดูเนื้อหาที่อยู่ในทุกวันนี้มีแต่เนื้อหาสร้างความแตกแยก
อืม
แม้กระทั่งประธานสภาท่านปัจจุบันอาจารย์วันนอร์มูฮัมหมัดนอมทาก็โดนเอาไปด่าว่าอยู่เบื้องหลังของการแบ่งแยกดินแดน แม้ว่า
อืม
ภายหลังจะบอกเขาไม่เกี่ยวแล้วมันอยู่ในหนังสือชี้แจงของคณะอนุได้ยังไง
อืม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 
แล้วไม่เกี่ยวทำไมวันนี้ไม่ปิด นี่ผมเรียกร้องความเป็นธรรมแทนคุณอังคณาแทนอาจารย์วันนอแทนพรรคเพื่อชาติเลย
ครับ อืม
นะ
อืม
เนี่ย
อืมอืม
มันแฟร์เหรอไม่แฟร์
อืม
นี่ผมฝากทางท่านทวีเลยฝากผ่านไปทางท่านทวีเลยจัดการให้ได้
อืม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 
ถูกไหม แล้วคุณถามว่าแล้วผมจับได้คาสภาตกลงแล้วไอ้ความขัดแย้งเนี่ย และการแบ่งประชาชนเป็นสองฝ่าย
อืม
การปฏิบัติการ I.O. เพื่อให้ประชาชนเกลียดชังกันระหว่าง คนพุทธกับคนมุสลิมเนี่ยคุณจะรับผิดชอบอย่างไร ตกลงแล้วไอ้ประโยคที่เขาพูดเสมอว่าอ๋อ ถ้าภาคใต้สงบ งบจะไม่มีเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
อืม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 
ถ้ากอรม.ยังจะมีต่อสมมุติถ้าจะฝืนจะมีต่อต้องปฏิรูป งบลับต้องไม่มีทุกอย่างเปิดเผยโปร่งใสคุณกล้าหรือเปล่า
อืม อืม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 
คุณอย่าเป็นแต่เดิมคุณอย่ามีพฤติกรรมทำตัวเป็นหน่วยงานที่ทำ dirty job สิ
อืม
ถูกไหม
อืม ครับครับ
แต่สมมติคุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำ dirty job คุณเปิดเผยสิถูกไหม
อืม
ถูกไหม
อืม
เพราะสังคมเขาสงสัยนี่คือผมไม่ได้กล่าวหาแต่สังคมเขาสงสัยไง แต่คุณจะคลายความสงสัยคือคุณเปิดเผยงบไปสิไม่ใช่ไอ้นั่นก็งบลับนี่ก็งบลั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 บไปหมดถูกไหม
ครับ อืมอืมอืม